ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับ การที่ดาวพุธของคุณไปอยู่ในเรือนเมษถือว่าอยู่ในเรือนของมรณะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอิทธิพลของชาวราศีกันย์อาจจะต้องระมัดระวังนิดเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ ที่จะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองครับ และนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธโคจรร่วมเรือนกันกับดาวพระราหู เรียกได้ว่าดาวคู่นี้นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เป็นดาวข้อพิพาทกัน หรือดาวคู่คดีความกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับเกี่ยวกับในเรื่องข้อพิพาทและก็เกี่ยวกับคดีความได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และก็อีกอย่างหนึ่งครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมกัน อาจจะทำให้ชาวราศีกันย์รู้สึกอึดอัด รู้สึกติดขัด หรือรู้สึกว่าทำอะไรก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคในการขัดแย้งอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือการที่ดาวพุธของคุณนะครับยังเดินโคจรวิปริตหรือเรียกว่าโคจรพักองศาอยู่นะครับส่งผลทำให้นะครับชีวิตอาจจะเป็นจุดที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ชีวิตขับเคลื่อนไปได้ยังแบบติดขัด หรือล่าช้าเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่ควรจะเติบโตมากกว่านี้ ส่งผลทำให้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ส่งผลทำให้นะครับชาวราศีกันย์นะครับอาจจะรู้สึกอึดอัดติดขัดอะไรเกิดขึ้นได้นะครับกับการดำเนินชีวิตของคุณนะครับอดทนนิดนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าจังหวะหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวพุธจะโคจรเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนเป็นปกติ ความติดขัดหรือว่าอุปสรรคต่างๆก็จะเริ่มเบาบางลงนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรนะครับเล็งกับลัคนาของคุณสื่อถึงในรูปแบบการเงินของคุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการเงินณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและก็ยังไม่พอนะครับการเงินของคุณณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสที่เป็นอุดมเกณฑ์ยิ่งส่งผลด้านบวกยิ่งส่งผลด้านดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับทำให้การเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับก็ยังเป็นการเงินที่ขับเคลื่อนไปได้นะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคและก็ปัญหาติดขัดเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่สุดท้ายก็ยังเป็นลักษณะของการที่ต้องได้มาอยู่ดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรอคอยการเงินอยู่ในเดือนนี้นะครับอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีความล่าช้าอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องแก้ปัญหาก่อนแต่สุดท้ายก็ยังสามารถได้เงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบของธุรกิจของคนที่ทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันอาจจะมีเรื่องราวของการเหนื่อยยากกว่าจะได้มาต้องฝ่าฟันกว่าจะได้มาต้องแก้ไขปัญหาแต่สุดท้ายคุณก็ได้มาเกิดขึ้นนั่นเองแล้วก็ได้เงินมาแบบเยอะก้อนใหญ่ก้อนโตได้ด้วยครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ของดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและก็ยังไม่พอครับยังได้ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยนั่นเองส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นการเงินที่สามารถขับเคลื่อนไปได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยทีเดียวแหละครับสำหรับการเงินของคุณแต่นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับดาวศุกร์ของคุณจะยกออกจากเรือนมีนเข้าไปสู่ในเรือนของเมษครับเรียกได้ว่าเรือนเมษคือเรือนภพมรณะ ทำให้นะครับการเงินคุณมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น หรือนะครับอยู่ๆก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเงินจะมีจุดของการรั่วไหลไป เก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้น หรือนะครับเงินของคุณที่รอคอยอยู่อาจจะจุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ในการดำเนินเรื่องเงินนะครับหรือหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณต้องรีบก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เพราะไม่งั้นก็จะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นแล้วละครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกันย์คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปเกษตราธิบดี ถือว่าความรักของคุณเป็นจุดที่ลงตัวนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวศุกร์เข้ามานะครับเล็งลัคนาเรียกได้ว่าคนโสดจะได้รับอิทธิพลด้านบวกบวกด้านดีๆเกิดขึ้นอย่างเต็มที่เลยครับคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาคนโสดจะได้เจอคู่ที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตได้เลยแหละครับในช่วงจังหวะนี้แต่การที่นะครับดาวศุกร์เป็นเจ็ดแก่ลัคนาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเพราะนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องราวของการช้ำใจได้หรือเรื่องราวของการทำให้คุณน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับความรักของคุณเกิดขึ้นได้บ้างเพราะตำแหน่งศุกร์เจ็ดแก่ลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสียเกิดขึ้นนั่นเองครับหรือเรียกว่าตำแหน่งที่จะต้องช้ำรักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับส่งผลทำให้ครับชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่และก็มีเรื่องราวให้คุณต้องน้อยใจแฟนได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ด้านความรักของชาวราศีกันย์นะครับถือว่าคนโสดได้ดีนะครับคนโสดมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่ายังเป็นความรักที่ดูเหน็ดเหนื่อยยังเป็นความรักที่คุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจแฟนเกิดขึ้นได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นความรักนะครับสำหรับคนโสดถือว่าดีนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนะครับต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะยังเป็นจุดปัญหาที่คุณต้องแก้ไขติดขัดหรือนะครับชีวิตของคุณอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรจะเป็นก็ตามนะครับแต่สุดท้ายนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะของการที่คุณยังสามารถเอาอยู่ได้หรือเป็นลักษณะของการที่คุณยังสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปได้อยู่นั่นเองครับโดยเฉพาะในเรื่องการเงินก็ยังมีจุดดีๆให้คุณได้เห็นอยู่นะครับฉะนั้นนะครับถือว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นเดือนที่แย่จนเกินไปของชาวราศีกันย์นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ